Lawจริงหรือ Lawหลอก วิศวกรในโรงแรมเขาอะทำตัวไม่น่ารัก เขาไม่ดูแลสระว่ายน้ำในโรงแรมเนาะแล้วก็ไม่ดูแลตึกที่ไฟไหม้ไม่ดูแลปั๊มน้ำทำความผิดหลายเรื่องมาก ก็คือไม่ทำหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองเนี่ยให้เต็มที่ก็ส่งผลให้โรงแรมของนายจ้างเสียหายนายจ้างก็เลยออกใบเตือน8ใบเลยนะใบเตือน8ใบก็เลยเลิกจ้างเลยโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยก็ในเมื่อคุณได้ใบเตือน8ใบไปแล้วอะก็เลิกจ้างได้เลยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย Lawจริงหรือ Lawหลอกครับผม
ใบเตือนเนี่ย
ได้8ใบเลยนะ
ได้ภายใน1 ปีด้วยป่ะครับ
เออ <laughs> ไม่โจทย์คือ8ใบแล้วเลิกจ้างเลย
8 ใบก่อน
8ใบเลยนะ8ใบเลยนะครับผมเฮ้ยเยอะมากเลยนะก็เลยเลิกจ้างได้เลยไงครับไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยเพราะว่าคุณทำความผิดเยอะมาก8ใบ
ผมเอาจริงครับ
อ่ะรอจริงเหรออ่ะโอเคพี่ไอ้ล่ะคะ
<laughs> พี่ก็จริง
อ่ะรอจริง
ต่อไหมถ้าต่อ
โอเคไม่
เพราะปกติมัน
อืม
ที่เคยเจอสามใบก็คือออกแล้วไงแต่นี้คือแปดมันเยอะมากแล้วอะ
อืม อืม อ่ะ8มันเยอะมากก็น่าจะเลิกจ้างได้เลยโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยแล้วก็น่าจะถือว่าเป็นการเลิกจ้างที่เป็นธรรมด้วยเนาะ
ใช่เพราะมันน่าจะกระทำผิดซ้ำด้วยนะ
ซ้ำมาแปดใบ
อืมอืมอืม ผิดครับอันนี้คือ Lawหลอก <laughs> น้องเบียร์ทำไมทำหน้าเศร้าขนาดนั้น
น่าจะดิ
เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ทำความผิดซ้ำสำหรับเรื่องนี้มาจากคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ
ไงเมื่อกี้ถึงถามไงว่ามีซ้ำ
ใช่จริงๆอ่ะเธอจะตอบถูกแล้วนะน้องเบียร์เพราะว่าพี่ไม่ได้พูดว่าเขามีการทำผิดซ้ำหนังสือเตือนภายใน1ปีนะตั้งแต่วันแรกที่ทำผิดคนนี้เขาทำผิดหลายเรื่องก็จริงแต่ไม่ได้มีการทำผิดซ้ำแล้วสุดท้ายเนี่ยนายจ้างต้องเสียเงินให้กับลูกจ้างคนนี้เป็นล้านเลยนะไปเลิกจ้างเขาทันทีไงแล้วก็ไม่จ่ายค่าชดเชยใช่ฉะนั้นนายจ้างต้องระวังนะคะคือการที่ลูกจ้างทำผิดระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานหรือว่าฝ่าฝืนคำสั่งนายจ้างซึ่งจะต้องไม่ขัดต่อกฎหมายเท่านั้นอย่างคนนี้เขาไม่ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่เนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้วเราก็สามารถออกหนังสือเตือนได้แต่การที่เราจะเลิกจ้างเขาได้เขาจะต้องทำผิดซ้ำเรื่องเดิมภายใน1ปีนับตั้งแต่วันแรกที่เขาทำความผิดแต่เมื่อกี้ที่พี่ไอซ์บอกว่าต้อง3ใบถึงเลิกจ้างได้อันเนี้ยไม่เสมอไปนะขึ้นอยู่กับว่าข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยกำหนดไว้ว่ายังไงอย่างบางบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้ให้3ครั้งนะคือคุณได้หนังสือเตือนครั้งแรกแล้วคุณทำความผิดซ้ำครั้งที่2อ่ะเลิกจ้างได้เลยโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา119วงเล็บ4ซึ่งแบบนี้ก็ทำได้แต่ถ้าเป็นกรณีที่เรามีการกำหนดในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานไว้ว่าต้องได้หนังสือเตือน3ครั้งแล้วครั้งที่4ถึงเลิกจ้างคุณกำหนดไว้ยังไงก็ต้องทำตามนั้นแต่ถ้าไม่ได้กำหนดเนี่ยผลตามกฎหมายคือคุณทำผิดซ้ำในรอบ2ซึ่งเป็นเรื่องเดิมภายใน1ปีนับตั้งแต่วันแรกที่คุณทำความผิดเนี่ยมีผลเลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย